เรตติ้งเขาก็ได้ไหมเขาก็ขายของไหมเขาก็มาขายกันเองค่ะนั่นมาลูกนี่ขายของเลี้ยงผู้นี่นี่เนาะ ขายของนี่ป้าเล็กนี่ป้าเล็กเลี้ยงให้นี่ ใช่ไหม
มามาออกมา
โอ้ยเอเอ เอา เอเออานมมาก่อนไหม นมมาไหม
จะนัว
แล้วแล้วไม่ไปไหน
ก็จะอะไร
มาเป็นยังไง
แล้วนอนแล้ว
เพิ่งตื่นบอก
ห้องเดียว
บ้านหลังใหญ่ล็อกหรือยังไม่ล็อกก็ไม่มีอะไรเอา พอล็อกผมไม่อย่างหรอกพี่น้อง เพราะเขาคนออกแต่ข่อยไปญี่ปุ่นแล้วเสียเสียตรงนี้กับกับกินนี่ข้าง ผมมีอย่างที่จะโทษป้า เขาไปรวดเดียวยังไง แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาทิตย์หน้าสิคนไปเอาสิไปเอาโซฟอโซฟาอยู่
ขายของ
อืม
ขายขายของ
แต่มองจอดรถเสมอเขาจอดกันเป็นข่อยให้บุตรมองนะพื้นปูนข้างกรีด พื้นสแตมนั่นนะ สร้างไปจากไอเทียบเนี่ย เอเอเอโอ้มันอย่างนานใช่แน่ เอเอเอ คือตอนนี้มันมีคนรอซื้ออยู่แล้วครับเขาผมจะขายที่ยี่สิบห้าล้านบาทมีอาจารย์ที่เป็นเจ้าของมหาวิทยาลัยทางชุมแพนะครับเขาจะเขาจะมาซื้อแต่เขารอคดีจบจะเปิดเป็นเป็นเทคนิคของงานวิทยาการช่างเทคนิค เขารอซื้อเขารอโอนเลย จริงๆแล้วจริงๆแล้วมันมูลค่ามันเกือบห้าสิบล้านแต่ผมขายแค่ยี่สิบห้าล้านราคาแบบรีบรีบขายออกสินะเพื่อนกับเพื่อนเพื่อนจะมาจำเพราะผมข้างเราพี่หนุ่มดิวแล้วด้วยเรื่องการขายขายจริงครับ ไม่ใช่พูดให้พูดซะบอกซะจะขายยี่สิบห้าล้านบาทครับ ถ้าใครให้มากกว่านั้นก็ได้แต่ว่าเพื่อจะเปิดเป็นวิทยาในการอาชีพ อืมเพราะมันอยู่ อ่ากลุ่มกลางระหว่างอำเภอเลิงนกทากับอำเภอคำเตยใช่ไหมครับไม่บัว บ้านที่ก็อยู่ประมาณกลางบอก
ใกล้จะเลิก
ถ้าเออถ้าถ้าเลื่อนมันบอก
ถ้าจะเริ่มก็เริ่ม
ถ้าจะเลื่อน ผมจะเปิดเอ่อไอ้ผมจะเปิดว่าเขาจะเปิดเป็นใน เขาจะเปิดเป็นไอ้วิทยาลัยการอาชีพเป็นเป็นเจ้าของมหาลัยอยู่แล้วเพื่อจะเปิดมหาลัยครับ อืม ใช่ เพื่อจะซื้อในราคายี่สิบห้าล้านพร้อมโอน พร้อมโอนพร้อมโอนพร้อมโอน เห็นแกโพสต์อยู่เอาจริงเหรอ คนซื้อเขาโพสต์เหรอ เขาทำเป็นเทคนิคแล้วมันมันมีห้องพักหอพักเด็กน้อยพร้อมมันมีมันมันมีโรงแบบว่าเอาไว้เอาไว้สอนเด็กน้อยออกเหล็กได้หมดเลย แล้วก็มันมีพวกอะไรนะ มีพวก ห้องเรียนหนังสือมีห้องรับแขกนี่มันมีทุกอย่างเป็นเหมาะกับการเป็นเทคนิคมาก อืม เหมาะกับเป็นเทคนิคมากนะครับ อันนี้แพ้หรือชนะหรือว่าเป็นของใครผมไม่รู้ ไม่แน่นะอาจจะออกไม่แน่นะอาจจะพลิกล็อกแบบว่าอ่าตัดสินแล้วแพ้ผมแพ้ก็ว่าอย่างแพ้กับแพ้ไปก็ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าเด็กกาสีขายเลือดสีแบบเงินบางหันบริษัทสีเลือดบางหันเนี่ยพี่น้อง บริษัทเลือดก็แต่สั่นพี่น้องแต่ก็คิดว่าก็เอาตามเพื่อนเอกสารเพื่อนเห็นเลยสารมันเห็นเลยข่อยบ่ซีเรียสอย่างเพื่อนที่ว่าแพ้ชนะบ่ซีเรียสไม่ซีเรียสนะอันนี้ยังไม่ซีเรียสนะแต่เอาความถูกต้องไว้ก่อนเราทำเอาเราเอาสิทธิ์เราก่อนไหมเรามีสิทธิ์ตรงนี้อ่ะ อืม ฮะ อ๋อมันจะเสียงหอบตอนเราอ่ะไปหอบป้าคนไป นั่นแหละ เรื่องสำคัญ ใจดี มันมีมันมีสองอย่างนะมันมีสองอย่างคือแพ้กับชนะอันนี้เราไม่รู้ว่ามันจะเป็นแพ้ชนะแต่ว่าถ้าเราแพ้ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าเราชนะก็ตามนั้นแค่นั้นจบเราไม่ได้ซีเรียสเพราะเราเอาตาม สิทธิพื้นฐานของของเราที่มีมีการอ่ามีการทำได้ทำไม่ได้ก็ไม่ทำอะไรไม่ได้ก็ไม่ทำจริงๆเราไม่ริดรอนสิทธิคนอื่นและไม่เอารัดเอาเปรียบเราเราตรงๆอยู่แล้วนะครับ เจ็บปะหรอ แล้วมันคือทำไม ขาพี่
ก็แข่งกันอยู่ ใช่อะไรนะดารา เขาเป็น เออดาราเขาเป็นโม เป็นดารา
มาหาอันมาหา แนวอันมาหาซื้อของได้มาสิได้เงินแต่ข้ามเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงหลานนี่ เห็นบ่นี่ อัน เห็นบ่ล่ะน่ะ
ใช่แล้วก็บอกอยู่
ต้องท่านเขาเลยพี่น้องเขาต้องท่านเก่งเลย เขาให้มากด่ามากเขาให้อะไรนี่เขาให้ดื่มมากเพราะเขาได้เขาขายของบ่ออกเขาก็ต้องดื่มมากเขาไปซื้อของมาเนี่ยล่ะ ไอ้ว่าสนา มุกไข่เขาต้องมีด่ามามุกไข่ก็ได้ขายของให้พี่น้องมุกไข่กับมุกไข่ก็ว่ามุกไข่ก็เลิศอยู่ดีแต่ว่าผู้ลางคนก็ต้องอาศัยดราม่าแต่ว่าภาพออกมาเนี่ยพี่เจ้าไข่เป็นคนมากเอาดราม่านานี่ตลอดฉันโดนตลอดแต่ฉันไม่เคยเริ่มอย่างนั้นเคยว่าฉันโดนตลอด กนาช่องท่านนี่มีคนหย่องตัวแต่อีกช่องนึงเขาก็หย่องใช่ไหม หาเรตติ้งนั่น ไม่เคยวิ่งเข้าหาเรตติ้งมีแต่เรตติ้งวิ่งเข้าใส่ คอนเทนต์ไม่เคยวิ่งเข้าหามีแต่มีแต่คอนเทนต์วิ่งเข้าหาเราแม้เราไม่เคยวิ่งหาคอนเทนต์เลยเขาอยู่มาแม่ห้องสิเอา เพื่อเขาไปรับลูกสิเขาไปประเด็นอย่างกับไปเขากับยูของเขาเนี่ยอ่าจะอย่าง มีแต่ว่า คิดไม่ออกคิดคอนเทนต์ออกนึกถึงกล้องสิคะ
อะไรนะ
เจ้าฉันกับมี่เมสุจะไปสิอยากคิดถึงเพื่อนอยู่ห่าง
ก็นั่นแล้ว
ว้าย คือมัน อะไร คือมันต้องเด็ดขาดเด็ดขาดถามว่าเด็ดขาดเด็ดขาดไหมเด็ดขาดอยู่แล้วจ้าแต่ว่า ในกรณีที่ว่าในในกรณีที่ว่า เรื่องของกฎหมายบางที่ห้องบอยากใส่ความทะเลาะเบาแหวงแล้วไม่อยากทะเลาะเบาแหวง บ่อยากบ่อยาก ทะเลาะเบาะแว้งกับผู้ใด ขออนุญาตขึ้นกันแดด ขายกันแดดพี่น้องเมื่อนี้ใครอยาก support พี่พี่แดงก็มากดเลย
เนี่ย
อันนี้เห็นปะ อืมใครอยาก support พี่แดงก็มากดครีมกันแดดให้พี่เลี้ยงแบรนด์โซเลยจบ จบ
เขายกกิจการให้เธอแล้วไม่ใช่เหรอ
ขึ้นแล้ว เออ ขายได้บาทนี่คุณพี่ ปกติหลังกองคนขาย ห้าห้าร้อยสิบอะไรนี่
สี่ร้อยเก้าสิบ
สี่ร้อยเก้าสิบ
วันนี้ให้ให้โปรโมชั่นอะไรไหมฮะ
เขาก็โปรไต้หวันปะ
อ่ามันขึ้นราคาไหนตัวนี้
สองหลอดสี่สิบ สี่
สองหลอดสี่เหลือสี่ร้อยเก้าสิบ
สี่ร้อย
จากหลอดเดียวเท่าไหร่นะ
สี่ร้อยเก้าสิบ
สี่ร้อยเก้าสิบ
หลอดเดียวสี่ร้อยเก้าสิบ
เหลือสี่ร้อยสี่สิบเอ็ดบาท
แต่วันนี้สองหลอดได้สี่ร้อยสี่สิบเอ็ดบาทไม่มันขึ้นไปบางคนขึ้น
แล้วแต่ตะกร้าคนแล้วแต่ตะกร้าคน
มีส่วนลด
วันนี้สองหลอดสี่ร้อยเก้าสิบ เมื่อนี้สองหลอดสี่ร้อยเก้าสิบกันแดดแบรนด์โซ นี่แหละแบรนด์โซที่ว่าอ่านหาเงินเลี้ยงลูกบอกกองว่าอยู่อยู่สูงแบบอย่างที่ต้องกดเด้
แม่นครับ
ต้องกดเด้
นาดี
ต้องกดเจ้าของแบรนด์นี่คือบอกเลยว่า ตั้งใจทำสินค้ามากแล้วก็กำไรมาก็ ลูกบอกกล้องก็สามคนสี่คนห้าคนอะไรเงี้ย
แม่นครับ
แต่ไม่ไม่เลี้ยงพ่อแล้วพ่อมันหาเงินเก่งแล้ว
บ่เก่งบ่เก่งเลี้ยงพ่อนำแหน่ ได้ยินบ่
พ่อเลี้ยงมาเยอะแล้ว
วันนี้ราคาดีมากครับสองหลอดสี่ร้อยเก้าสิบสองหลอดสี่ร้อยเก้าสิบจากหลอดถ้าถ้าซื้อปกติคือสองสี่ร้อยเก้าสิบคูณสองเนาะ
แม่นครับ
ก็เป็นเก้าร้อยแปด
แม่น
เก้าร้อย
ปกติ
อะ เก้าร้อยแปดสิบ
แม่นเก้าร้อยแปดสิบราคาปกติ
แล้วทำไมไม่ล็อกหลังใหญ่ พี่ ก็ต้องไปล็อกอีหยังอยากให้อยากให้ไปเลยอยากเผาอยากทุบอยากทำอะไรอยากให้ไปเลยทำไปเลย อืมเอาที่คุณสบายใจเอาที่คุณอยากเลิศคุณอยากดีทำไปเลย อืม
สามสองสามสองสามมาสั่นคนกดได้
อยากจะไม่ได้ใจดี ฟังแล้วทำไมยังไม่รู้ยังไม่รู้สึกโล่งทำไมแล้วไม่รู้สึกโล่งใจเลยครับบอส สรุปแล้วอยู่ในขั้นตอนของศาลอยู่นะครับพี่มันยังไม่มีมันยังไม่สรุปอะไรเลย วันที่สามสิบเป็นวันที่ทุกคนเข้าใจว่าต้องมีการไล่ออกต้องมีการทะเลาะเบาะแว้งต้องมีการแบบหนึ่งสองสามสี่ไม่ ไม่มีเหล่านั้นสิ่งวัน บทสรุปบทสรุปของเรื่องนี้คือ ต้องไปขึ้นศาลต้องไปไต่สวนต้องไปให้ข้อมูลยังไม่ถึงคิวด้วยซ้ำ มันยังไม่ถึงคิวนั้น อีกยาวอยู่ อีกเดือนสองเดือนอยู่ ตอนนี้คืออย่างตอนนี้ขึ้นต้องไปไต่สวนต้องเอาไปบอกกันไกลเกลี่ยกันแล้วก็เข้าศาลแล้วก็ไป เช็คข้อมูลบานหนึ่งสามสี่เพื่อนจะถามหนึ่งหนึ่งเพื่อนจะถาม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  ยังไม่ถึงขั้นตอนที่แบบว่า อ่า ต้องแบบแต่ตามจริงไล่ได้ไหมไล่ได้ถ้าเราไปบอกตำรวจอะไรเงี้ยไล่ได้เลยแต่เราไม่ต้องการเขาบอกว่าเราต้องการเรารักสันติเนาะเรารักสงบ เราเอาแบบเอาความพอดีพอดี กดตะกร้าวันนี้หนึ่งหลอดสี่ร้อยเก้าสิบแต่วันนี้สองหลอดได้สี่ร้อยเก้าสิบใครอยาก support พี่ฮัทเทียนกดเลย กดเลยพี่น้องกดตะกร้ามันมุนไปเลยกดตะกร้ามันจริงไปเลยกดลงไปคืออะไร
ตะกร้าแตก
จริงๆแล้ว ข่อยมองความพอดีพี่น้องมองความพอดีเพราะสุดท้ายแล้วไล่ไม่ไล่มันก็อยู่ตรงมันมันต้องอยู่คำตอบคำว่าศาลเป็นศาลเราศาลต้องขับฟ้องศาลต้องขับศาลต้องฟ้องขับไล่อยู่แล้วต้องฟ้องศาลขับไล่อยู่แล้ว บอกเมื่อนี้เมื่อหนาต้องออกคือเก่า ถูกไหมถ้าถ้าเราชนะนี่ไม่ออกวันนี้วันหน้าต้องออกเหมือนเดิมไม่ออกวันนี้วันหน้าก็ต้องออก ถ้าชนะ เรื่องออกมา ต้องรอคำสั่งศาลจะไป สมมติว่าใครบอกว่าใครบอกว่าถ้าได้ไปอะไรอย่างเนี้ยมันจะเกิดการปะทะมันจะเกิดการทะเลาะวิวาทแล้วมันจะเกิดผลเสียมากกว่าผลดีเราเป็นผู้เจริญแล้วเราเป็นเราเป็นผู้มีวุฒิภาวะแล้วเราจะไม่ แต่ถ้าเกิดเป็นบ้านไทยบ้านเท่านี้ เออตำรวจบ้านนี่มันไล่ออกไปเลย ไล่ออกตำรวจต้องไล่ดิเพราะตำรวจเขาเขาดูโฉนดเป็นหลักอยู่แล้วแต่ว่ามันจะเกิดทะเลาะเบาะแว้งระหว่าง สองฝ่ายทะเลาะเบาะแว้งคือเกิดการปะทะที่มันไม่เหมาะสมเพราะเราเราเจริญแล้วแหมเรารอแค่ว่าศาลตัดสินถ้าศาลตัดสินไม่ถ้าเกิดศาลตัดสินแล้วคือไม่ไม่ต้องมีใครทะเลาะกันเลยเขาจะเดินก้าวออกไปอย่างเดียวอย่างสง่างามเลย คาเฟ่ของ ทุกอย่างที่คุณเห็นนะมันเป็นมันเป็นมันเป็นชื่อของนายที่พุทธบารุณถูกต้องตามกฎหมาย มีการซื้อขายถูกต้องตามกฎหมายโดยเจ้าหน้าที่เซ็นรองรับเจ้าหน้าที่ทางกรมที่ดินเซ็นรองรับหมดเซ็นให้เซ็นเซ็น ผมใช้กฎหมายจริงๆแล้วต้องต้องคนที่ใจร้อนเป็นยังก็บอกอะไรมันออกเลยนะคุณลองคิดว่าผลเสียกับผลดีมันมีมากไหม นะเราเราเป็นคนที่มีวุฒิภาวะแล้วเราเป็นคนที่ใช้เนี่ยกันแดดแวนซูคือคนทากันแดดแวนซูเนี่ยคือ ทาแล้วจะเป็นคนจิตใจร่มรื่นแต่ว่าสงบเสงี่ยมสง่าแบบ ผู้ดีผู้งามถ้าบานห้องก็คือว่า ไปห้องไปห้องห้องปูข้าวไปทะเลาะเบาะแว้งกันไม่เอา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 วันนี้ขอเอากล้องประยุกต์ขอคนละหนึ่งหนึ่งหลอดไปสี่ร้อยเก้าสิบทาดีมากคือใครที่แบบว่าออกจากบ้านลองดูนะเนื้อครีมเนี่ย
หนึ่งหมื่นแปดพันคน
เออเอาเงินแปดคนสี่ร้อยเก้าสิบบาทได้สองหลอดเด้อ